โอ้ผมเล่นไม่เก่งหรอกผมเติมไวผมเติมไวมันเหมือนลานบอลเลยปะ เฮ้ยเดาได้ไม่ยาก เฮ้ยน่าเกลียดน่ากลัวตัวระบาด ผีตัวอะไรเนี่ย
น้องบอกเราก็กลับไม่ฟังนะ
ไม่นอนเหรอว้า เปียกชื้น โอ้ยพี่ผมหายหมดเลย อุ้ยไม่ได้เหรอ ว้าผมว่าผมเจอบอสตัวตึงแล้ววะเรามันผู้เล่นโซด้วยไง มันยอมไม่ได้
ไม่ตึงนะ
มันยอมไม่ได้โอ้ โอ้มันโคตรไม่เจอความรู้สึกนี้มานานแค่ไหนแล้วนะเอามาเลยไอ้หนู ในฐานะ ผู้เล่นเกม Elden Ring แล้วขอฉันขอกำจัดแกฉันหมายถึงตานี้ต่างหากล่ะเข้ามาเลยไอ้หนูในฐานะผู้เล่นเกม Elden Ring แล้วฉันขอกำจัดแก เฮ้อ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 
ไปเล่นเกมก่อนนะพี่
ตัวอะไรเนี่ยทำไมมันโหดแท้
ไว้หน้าหลุด แอดห้าร้อยห้าสิบห้า
ไม่มีผู้เล่นเกมโซคนไหน วิ่งหนีศัตรูหรอกครับเฮ้ยเร็วกว่านี้ป้องกันสมบูรณ์แบบ เข้ามาเลยหนูอูเด้อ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 เกมมาเข้ามาเลยหนู <laughs> ทำไมมันวนลูปจริงวะมันไม่ ผมเล่นไม่เก่งหรอกผมเติมไวผมเติมไวไง เรามาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกินเฮ้ยโหเกาะแตก สติกเลย เฮ้ยเฮ้ยท่านี้ไม่ได้ อย่าโลภอย่าโลภ บอกใคร บอกตัวเองเนี่ยแหละ วู้ เข้ามาเลย ฮ่า แกไม่รอดแน่
ไอ้นี่ตัวรับน้องใหม่ภาคนี้
เฮ้ย อืม อืม ฮะ ง่ายเกินไปหรือเปล่าครับ เทคเดียวผ่านนะ